ครับผมส่งงานนะครับ ตัวเนี้ยสรุปที่เปิดไม่ติดเนี่ยมีแค่ประเด็นเดียวนะครับ ก็คือ volume เสียนะครับ ตอนนี้เปลี่ยน volume เนี่ยเปิดติดแล้วนะครับ เช็คระบบอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายเพิ่มเติมแล้วนะครับ เปลี่ยน volume เพียงอย่างเดียวนะเดี๋ยวผมส่งงานให้ดูนะครับ เอาเรื่องเสียงก่อนแล้วกันนะ เอ่อ เสียงลำโพงนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสอง ก็เสียงไมค์นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสอง นะครับต่อไปก็ test ภาครับส่งนะครับ โอเคนะครับ แปดวัตต์นะครับอ่าสองสี่ห้าจุดหกเจ็ดห้านะครับ ตอนนี้มันสี่แปดเก้าติดลบนิดเดียวนะครับผ่าน ภาครับนะครับ โอ้โหไวมากนะครับตัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสามารถปรับ squelch ลงได้ก็ ก็ปรับนะครับนะแต่ถ้าจะใช้ไวๆแบบนี้ก็ใช้ไปนะครับถ้ารู้สึกว่าเสียงมันซ่าง่าย เวลาเราใช้งานเวลารับสัญญาณเดี๋ยวก็เดี๋ยวแฟตอะไรเงี้ยเราก็ปรับ squelch เพิ่มได้นะครับ squelch ตัวเนี้ยฟังก์ชันเลขหนึ่งนะครับนะก็ปรับเป็นสามสี่ห้าอะไรก็แล้วแต่เราครับเพราะว่าหูไวมากนะ นะก็ประมาณนี้ครับพี่ขอบคุณครับ